โอเค ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วย วันนี้อยู่กับที่ เมล่าแคสอีกแล้ว ชื่อแปลว่า เอส ซี พี Cat เอส ซี พี ห้าเก้าสอง Cat ใช่ไหมก็เป็น เมล่าแคสนั่นเอง แต่ว่าเราก็จะตั้งชื่อตัวเองว่าเมล่าแคสวันนี้เราจะเข้าเกมกันไป อุ้ยก็ขออภัยด้วยเพราะว่าบ้านเรามีเสียงอึ่งอ่าง เราเลี้ยงอึ่งอ่าง เราไม่ได้เลี้ยงเลยนะ เราเลี้ยงอึ่งอ่าง ซึ่งในบ้านนี้มันจะมีกระสือหนึ่งตัวใช่ไหม ต้องใจเย็นๆนะ เนี่ยมันวิ่งได้ โฆษณา โอเคขออภัยเพราะว่ามัน